เดี๋ยวเราต้อนรับสายแรกกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคิมครับผม
น้องคิม น้องคิมอายุเท่าไหร่คะ
อายุ24ปีครับ
24 เองคิมทำอะไรอยู่คะปัจจุบัน
เป็นพนักงานบริษัทครับพี่
พนักงานบริษัทนะคะ น้องคิม แต่ก่อนที่เราจะไปปรึกษาคุณหมอเดี๋ยวเรามาเล่น topic กันหน่อยนะคะสำหรับ topic ของเราในวันนี้ สิ่งที่ยากกว่าการหาเงินคือ
จุดจุดจุดค่ะ
คือหาแม่ของลูกครับ
หาแม่ของลูกเนี่ยเดี๋ยวดิฉันให้ไปอยู่กับคุณน้องหม่อนเลยค่ะ <laughs> นะคะ หายากนิดนึงเนาะอ่ะน้องคิมค่ะ วันนี้อยากจะปรึกษาคุณหมอแจนเรื่องอะไรคะ
อ๋อคืออยากจะปรึกษาคุณหมอว่าตั้งแต่โควิดรอบสองมาครับคือยังไม่ได้ไปหาหมอที่แบบจัดฟันเลยอะครับ
อืม
เพราะว่าไม่มีเงินด้วยแล้วก็กลัวแบบว่ากลัวโรคอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็เลยพอกำลังคิดว่าจะไปใหม่อีกรอบแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาต้องปรับเครื่องมือต่อเลยได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องแบบว่าเป็นเคสจากใหม่เลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อทิ้งไว้ประมาณกี่เดือนแล้วอะคะน้องคิม
อ๋อ8-9 เดือนแล้วอะครับ
8-9 เดือนแล้วค่ะคุณหมอแจนไม่ได้ปรับเครื่องมือเลยอย่างนี้เคสอย่างนี้แนะนำยังไงได้บ้างคะ
อืม โอเค ก็การที่คนไข้นะคะไม่ได้พบไปพบทันตแพทย์เป็นประจำอะนะคะมันจะมีผลเสียต่อการเคลื่อนฟันเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ในเคสของคนไข้เนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแลโดยตรงอะนะคะว่าของคนไข้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วหรือยังหรือว่ามันเลยไปไกลแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าดูแล้วก็คือสามารถจัดต่อได้ก็ไม่ต้องรื้อก็สามารถทำต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน้องคิมต้องให้คุณหมอนะคะเป็นคนประเมินเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ว่าเป็นยังไงบ้างป่านนี้พี่ว่ายางน่าจะไปหมดแล้วนะคะน้องคิม
แล้วอย่างนี้คือสามารถเข้าไปที่ CLINIC ได้เลยหรือเปล่าอะครับ
มาได้เลยค่ะตามปกติค่ะเพราะว่าทุก CLINIC ก็มีมาตรการเนาะเรื่องของความ
ในการป้องกันเนาะ
เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ในการป้องกันนะคะเกี่ยวกับโควิดนะคะยังไงคิดว่านะคะน่าจะได้รับคำตอบเนาะสำหรับถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับเครื่องมือมาเป็นระยะเวลานานคุณหมอแจนก็แนะนำว่าให้ปรึกษากับคุณหมอเจ้าของเคสเนาะเพื่อที่จะประเมินว่าฟันของเรามันเคลื่อนตัวไปในรูปแบบไหนยังไงแล้วบ้างนะคะ
อืมครับผม
ยังไงขอบคุณน้องคิมมากๆนะคะสำหรับสายแรกของเราค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ